ทีนี้ช่วงนี้พาไปออกกำลังกายสำหรับคนที่ต้องการสร้างความแข็งแรงกับร่างกายรวมถึงคนที่มีน้ำหนักเยอะแบบ
ค่ะ ค่ะ แบบ
เรานะครับ <laughs> ไปที่ยะลานะครับไปดูเรื่องของแอโรบิคเพื่อสุขภาพคนยะลานะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วมีการดึงชาวเมืองยะลาร่วมออกกำลังกายสร้างพื้นที่สุขภาพดีครับ ไปกันที่ลานกิจกรรมโลตัสยะลานะครับ เต็มไปด้วยพลังของความกระฉับกระเฉง จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ในพิธีเปิดงานแอโรบิคเพื่อสุขภาพคนยะลาอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมีนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานครับ คุณแสงเดือนกาญจนสะดุ้งผู้จัดการโลตัสสาขายะลากล่าวว่า กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยในจังหวัดยะลา ได้มีโอกาสออกกำลังกายร่วมกันสร้างเสริมสุขภาพที่ดี ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ต้องการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน และยังเป็นการตอบสนองนโยบายของบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน ที่มุ่งส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้กล่าวชื่นชมโลตัสยะลานะคะที่ได้ริเริ่มกิจกรรมดีๆเช่นนี้ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมให้ประชาชน